ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับรายการ Job T.v นะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆใน YouTube นะครับ โอเคนะครับ นะครับโปรแกรมของผมไอ้อะไรนะ ไอ้นะครับ เดี๋ยวนี่นะ Sony Vegas เวอร์ชัน 11.0 นะครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยแค่ขอ นะครับ เอาคลิปลากใส่เข้าไปแล้วมันไม่มีเสียงนะครับเป็นอะไรไม่รู้ครับ ช่วงนี้ อย่าสงสัยนะครับทำไม มันคลิปมันไม่ค่อยเอาลงนะครับนะครับไม่มีเสียงนะครับงงนะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เมื่อก่อนที่ผมเอาคลิปลงนะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยว โปรแกรมนี้นะครับ นี่นะครับ แต่เวลาเอาลงมันจะแหลกโคตรนะครับ นะครับ โปรแกรมนี้ครับ เดี๋ยว อะไรละ โอเค อันนั้นเกมนะครับจะสงสัยนะครับ ครับ นะครับแหลกนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ แต่นี่ก็จะดีนะครับ นะครับ จะมีเสียงนะครับ ไอ้ทำคลิปประตูเหล็กนะครับ ประตูพังไม่ได้นะ โอเค นะครับ เดี๋ยว เฮ้ย นะครับ ไหนว่า ทุบ นี่ก็ขอความช่วยเหลือครับ มันเป็นชื่อยังไงครับ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วิธี เป็นชื่อเฟซ YouTube นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว จะเป็นเข้า นะครับ เฮ้ย อย่าค้างเพื่อน เนี่ย ไอคลิปนี้ครับ แล้วที่มันเป็นอย่างนี้พอโปรแกรมนี้นะครับ เมื่อก่อนยังไม่ได้ Sony Vegas นะครับ ครับเห็นนะครับ ก็จะมีนี่ครับ yes นะครับ นะครับ ก็จะมีให้เขียนนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบโปรแกรมนี้เท่าไหร่นะครับ โห อยากใช้โปรแกรมนั้นมากกว่านะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เขาก็ทะเลาะกันใน Facebook นะครับ เฮ้ย ใน YouTube นะครับ ทะเลาะกันใน โอเค แต่ฉันเราก็ขอรีวิว ก็ขอไม่ขอรีวิวต่อนะครับ เดี๋ยว จะให้ผมรีวิวเกมอะไรก็บอกพิมพ์มาใต้นะครับ ใต้คลิปนะครับ เกมอะไรนะครับ เดี๋ยวจะบอกเลยนะครับ แต่เกมนี้ขอ อันนี้นะครับ อุ้ย นะครับ แต่เกมนี้ไม่ขอรีวิวนะครับ โอเคนะครับ มันอาจจะไม่มีอะไรกันแล้ว มีอะไรไหมวะ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ นี่ครับมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับ เนี่ยมันลากเสร็จแล้วมันไม่มีเสียงนะครับ อยากได้เสียงนะใครรู้ก็บอกด้วยนะครับนี่นะครับ เป็นไงนะครับ ไม่มีเสียงทำไงดีอะนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย